สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์ก็จะมาแนะนำการใช้ JASP ในการคำนวณ Multiple regression นะครับ ก็สืบเนื่องมาจากคลิปก่อนหน้าที่อาจารย์ได้อธิบายเรื่องของการใช้ Simple Linear Regression ให้ดูแล้ว ก็มีคนถามว่าไอ้ Simple Linear นะมันเป็นศึกษาระหว่าง y กับ x ตัวเดียว และในความเป็นจริงอ่ะเราต้องการศึกษาหลาย x ล่ะใช้อะไร อันหนึ่งนี้ ตัวหนึ่งที่ใช้ได้ก็คือเนี่ยครับ Multiple regression เอาเรามาดูสถานการณ์ ประมาณนี้ครับว่า วิศวกรโรงงานผลิตแผ่น PCB เนี่ยเขาวัดคุณภาพแผ่นที่เขาผลิตมาก็คือความต้านทานทางไฟฟ้า ซึ่งต้องให้ได้ข้อกำหนดตามที่ลูกค้าบอกเอาพูดง่ายๆ เขาก็ไป เก็บข้อมูลมา 20 ตัวว่าเอ๊ะผลิตมาน่ะความต้านทานไฟฟ้าได้กี่โอห์ม นอกจากเขาจะวัดค่าความต้านทานไฟฟ้าซึ่งเป็นค่า y ละคือค่าผลลัพธ์ที่อยากได้ เขาเลยพ่วงค่า x มาด้วยว่าเอ๊ะเขามีต้องสงสัยว่ามันมีปัจจัยไหนนะที่เกี่ยวกับความต้านทาน ก็มีอยู่ 4 ปัจจัยที่เขาสงสัยก็คือ coating speed curing temp copper thickness แล้วก็ bonding pressure นะครับเขาก็เลยนะวัดค่า y ผลลัพธ์จากแผ่นนี้ได้ค่า resistance เท่าไหร่มาแล้ว ก็วัดค่า x ต่างๆ เข้ามาด้วยเลยก็แล้วกัน ในการทำแผ่นนี้ก็จะเก็บข้อมูลตามนี้แหละครับ เมื่อมีข้อมูลอยู่แล้วเนี่ย เขาก็บอกว่า เอ๊ะถ้ามีข้อมูลอยู่นี้ เราลองมาทำเป็นสมการได้ไหมอ๋องั้นก็ได้เลย ถ้ามันสามารถทำเป็นสมการได้จริง ๆ เครื่องไม้เครื่องมือที่จะทำเครื่องมือทางสถิติที่จะทำก็คือ multiple regression นี่แหละครับ ที่บอกว่า multiple เพราะว่ามีหลาย x แต่นี้มี 4x นะครับ ก็จะหาความสัมพันธ์เป็นสมการ คราวนี้ เป็นแบบอย่างง่ายก็จะพูดถึงเรื่องของสมการที่เป็นเส้นตรง รูปทั่วไปสมการเส้นตรงก็จะประมาณนี้ใช่ไหมฮะ ก็มี y ก็คือ resistance output มาจาก beta 0บวกกับ beta 1คือสัมประสิทธิ์คูณ x 1 beta 2สัมประสิทธิ์คูณ x 2 beta 3สัมประสิทธิ์คูณ x 3แล้วมี 4x ก็ beta 4สัมประสิทธิ์คูณ x 4เราจะใช้โปรแกรม JASP ช่วยในการคำนวณนะครับ อาจารย์ก็ไป เก็บข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วเพื่อความประหยัดเวลา รูปแบบการเก็บข้อมูลก็จะมีเนี่ยครับ ก็คือ y คือค่า resistance ที่ วัดได้ แล้วก็แผ่นนี้มีค่า resistance เท่านี้ แล้วค่า x ต่างๆ มีค่าเท่าไหร่ จะเก็บข้อมูลมา สังเกตนะครับว่า regression จะไม่จะได้กับ DOE จะมีสมการออกมาเหมือนกัน คือปลายทางได้สมการเหมือนกัน แต่ DOE จะเป็นการตั้งใจปรับ x เพื่อให้เกิด y ส่วน regression ส่วนมากจะเกิดจากว่าเรามี database อยู่แล้ว มีข้อมูลอยู่แล้ว ก็มีทั้ง y และมีทั้ง x ในการเก็บข้อมูลในการผลิต เราก็จะมา fitting เป็นสมการแค่นั้นเอง มันจะต่างกันในแหล่งที่มานะครับ ในทางปฏิบัติ อ่ะ มาที่ regression มาที่ linear ก็อะไรเป็น y ก็ regression ที่เหลือก็เป็น x หมดแล้วครับ ก็คือ covariate ก็คือ x ใช่ไหมครับ ก็ไล่มาให้หมดเลย อ่ะ ก็จะได้ เขาเรียกว่าโมเดลมาแล้วหรือสมการมาแล้ว ตรงนี้คือสัมประสิทธิ์ของสมการของ 4 ตัวแปรที่ใช้แทนเนี่ยนะครับ ปกติอาจารย์จะชอบพลอตมาด้วย เพราะว่ามันง่ายในการรายงานผู้บริหารนะครับ เอาแต่สถิติไปไม่ดีนะครับ ผู้บริหารจะไม่ค่อยเข้าใจอะแต่เป็นกราฟไปเนี่ยใครๆก็จะดูออกได้ สังเกตไหมครับ กราฟก็แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ y x กับ y x กับ y อย่างเงี้ย ดูกราฟก็รู้ว่ามันสัมพันธ์กันแน่ๆ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นตัวคำนวณหาสัมประสิทธิ์พวกเบต้า0เบต้า1เบต้า2เบต้า3เบต้า4ที่ได้พูดถึงเมื่อกี้ อันนี้คือจะบอกว่า p value ก็จะ test ว่าสัมประสิทธิ์ตัวไหน significant ต่อระบบ อย่างเบต้า0เนี่ย sig แน่ๆ เพราะน้อยกว่า 0.05 เบต้า1เนี่ย 0.075 สูสีเก็บไว้ก่อนเบต้า2เนี่ย sig แน่ๆ เพราะน้อยกว่า 0.05 อันนี้ sig นี่ sig นะครับ แล้วจะบอกว่าคุณภาพของสมการที่มี 4 ตัวแปรเนี้ยดีขนาดไหนที่เขา fitting มาให้ที่เขาคำนวณมาให้ก็ดูที่ r square กับ r square adjust เห็นไหมครับ โอ้ มีค่าที่เยอะมากเลย เกิน 80% 90%แบบนี้ใช้ได้แน่นอน คราวนี้หน้าที่เราก็คือเอาพวกนี้ไปเขียนสมการเอง ถ้าเราจะรายงาน เพราะว่า JASP มันจะไม่เหมือน Minitab ที่เขียนสมการให้เลย สัมประสิทธิ์พวกนี้เราก็จะมาเขียนเป็นสมการอ่ะอาจารย์ก็เขียนมาละเนี่ยสัมประสิทธิ์เมื่อกี้ก็เอามาเขียนแทนค่าในพจน์ของสมการนี่แหละเวลาที่เราจะไปรายงาน ค่า resistance เกิดแต่อธิบายความสัมพันธ์ resistance ระหว่าง 4 ตัวแปร x นี่ได้ยังไง ก็ได้ในรูปสมการนี้เห็นไหมปุ๊บปุ๊บยาวๆเนี่ยแล้วเราก็เอาสมการนี้ไปใช้งานในการแทนค่าตัวแปรเป็นค่าต่างๆ แล้วเราจะได้ค่า x เป็นค่าต่างๆ ที่เราอยากได้หรือทำนายมันว่าถ้า x เปลี่ยนไป y จะเปลี่ยนไปเป็นเท่าไหร่จากสมการที่ได้นี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่ทำงานสายคุณภาพ สาย Process Engineer สาย R&D และสาย Six Sigma นะครับ ครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ